วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์จุดยืนจากนานาชาติที่มีต่อสถานการณ์ที่เราเฝ้าจับตาด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เกิดเหตุการณ์สำคัญถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สำนักข่าวรอยเตอร์ได้มีการรายงานว่าประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนได้มีการกล่าวประณามอิซซี่ถ้าอิซซี่บุกยึดกาซาถือเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่เพราะฮามาสไม่ใช่ทั้งหมดของปาเลสไตน์จีนก็เห็นด้วยสำหรับการบุกยึดกาซานั้นว่าเป็นความผิดพลาดของอิซซี่แต่ผ่านมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้หนึ่งเดือนสหรัฐยังหนุนอิซซี่อย่างต่อเนื่องทั้งเงินทุนอาวุธซึ่งตอนนี้อเมริกาผลิตอาวุธให้กองทัพอิซซี่แบบไม่หยุดทั้งวันทั้งคืนทำให้หลายประเทศประณามว่าไบเดนหน้าไหว้หลังหลอกไม่จริงใจกับการแก้ปัญหาด้านมนุษยธรรมและล่าสุดจีนก็ได้ประณามกองทัพอิซซี่ขณะที่จีนได้ส่งสิ่งของเครื่องใช้ให้กับพลเรือนเพื่อช่วยกาซาด้านมนุษยธรรมในขณะที่มีการประชุมการเจรจากับชาติมหาอำนาจอาหรับเพื่อหาทางออกในกาซาและเสนอให้อิซซี่นั้นหยุดโจมตีในกาซาเพื่อดำเนินการส่งความช่วยเหลือสู่พลเรือนซึ่งในเรื่องนี้ WAYTNEWS ยังพบคลิปข่าวสำคัญอีกว่าบรรดาสิ่งของยังชีพที่นานาชาติได้ส่งมอบให้กับพลเรือนชาวกาซานั้นอิซซี่ได้บุกยึดและทำการเผาทำลายเครื่องยังชีพเหล่านั้นอย่างหน้าตาเฉยนอกจากนั้นรอยเตอร์ได้รายงานว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นรัสเซียได้มีการเรียกร้องให้มีภารกิจในการติดตามผลระหว่างประเทศไปที่ฉนวนกาซาเพื่อประเมินสถานการณ์ด้านมนุษยธรรมและกล่าวว่าเป็นที่ยอมรับไม่ได้ที่อิสราเอลจะใช้การโจมตีกลุ่มฮามาสเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมนั้นเป็นข้ออ้างในการลงโทษชาวปาเลสไตน์มาดูที่ประเทศญี่ปุ่นซึ่งยังคงเห็นการใช้ภาพโฟโต้ช็อปอ้างว่าญี่ปุ่นออกมาเชียร์อิซซี่นั้นเดี๋ยวมาดูความจริงกันญี่ปุ่นได้มีการอนุมัติความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเพิ่มเติมจากเดิม หกสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐแก่ชาวปาเลสไตน์เมื่อต้นเดือนที่แล้วรอยเตอร์ได้มีการรายงานว่าญี่ปุ่นได้มอบเงิน หกสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเพิ่มเติมแก่ชาวกาซาจากความกังวลเกี่ยวกับความขัดแย้งในกาซาโยโกะคามิกาวะรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศกล่าวระหว่างเยือนอิสราเอลและจอร์แดนเมื่อวันศุกร์ในการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวในจอร์แดนหลังจากการพบปะรัฐมนตรีต่างประเทศของอิซซี่และเอโคลิแฮนและริยาดอัลมาลิกีรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของปาเลสไตน์คามิกาวะยังกล่าวอย่างไม่เกรงกลัวต่อรัฐมนตรีอิซซี่ว่าญี่ปุ่นกำลังวางแผนจะให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมกับฉนวนกาซาที่เสียหายจากการรุกรานทำร้ายอีก สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐส่วนเยเมนก็ไม่ธรรมดาประกาศจริงและทำจริงว่าเยเมนจะถล่มเรือสินค้าทุกลำที่ผ่านคลองสุเอซและทะเลแดงหากเรือลำใดเกี่ยวข้องกับอิสราเอลโดนโจมตีแน่นอนที่ซีเรียล่าสุดประกาศจะช่วยเหลือการรบให้กับกลุ่มฮามาสเพื่อยึดเทือกเขาโกรันคืนที่เคยถูกอิสราเอลยึดไป ซึ่งพื้นที่ดังกล่าว WAYTNEWS ได้นำเสนอความจริงจากคลิปแรงงานไทยว่าได้ถูกนายจ้างนำไปทำงานในพื้นที่ดังกล่าวนานมากแล้ว ซึ่งในคลิปแรงงานไทยก็ยอมรับเองด้วยว่าเป็นแผ่นดินของอาณาเขตซีเรียที่อิซซี่ไปรุกล้ำและขับไล่และยึดมาทำแปลงเกษตร ส่วนที่เลบานอนกลุ่มฮิสบุลลอฮ์เลบานอนพร้อมช่วยเหลือฮามาสพร้อมโจมตีอิซซี่ทุกเมื่อถ้าฮามาสต้องการทั้งนี้ฮิสบุลลอฮ์และเลบานอนพูดจริงทำจริงได้มีการประเคนการถล่มกองกำลังอิซซี่จนต้องถอนกำลังออกจากทางตอนเหนือของกาซาอย่างอดสูและล่าสุดมีคลิปแรงงานไทยที่ได้เผยถึงสถานการณ์จริงในภาคเศรษฐกิจของอิซซี่เราลองไปชมความสวยงามนั้นกันครับ
นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องผลกระทบจากสงครามครับผมตอนเนี้ย เก็บผลผลิตแล้วแต่บ่มียอดการสั่งซื้อ แล้วส่งออกไปขายบ่ได้ครับผมนี่เป็นเรื่องจริงคนไทยบางคนหมู่ผมผมโทรไปถาม นอนหาเอาเงินเดือนอยู่ในศูนย์อพยพ เออ เฒ่าแก่นัดมื้อนั้นมื้อนี้ว่าสิมาจ่ายแล้วก็เฒ่าแก่ก็หายไปเลยบ่มาจ่ายเงินเดือน
สินค้าอิซซี่ได้ถูกหลายๆชาติแบนส่งออกก็ไม่ได้นายจ้างไม่มีเงินจ่ายแรงงานเราทุกคนคงได้แต่แอบสงสารแรงงานไทยที่ได้ถูกข้อเสนอเพิ่มรายได้เพื่อให้อยู่ต่อแล้วหลวมตัวไม่กลับและยังมีแรงงานไทยที่กลับมาแล้วอยากกลับไปเป็นบ้านหลังที่สองแบบนี้จะกลับมาก็กลับไม่ได้อยากจะกลับไปเขาก็ไม่มีเงินจ่ายให้เช่นกันติดตามข่าวสารความจริงทุกวันได้ที่ WAYTNEWS กดไลค์แล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมโหลดคลิปนี้ไปเพื่อเผยแพร่ต่อในทุกแพลตฟอร์มเพราะความจริงไม่มีลิขสิทธิ์ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ WAYTNEWS เสมอมาสวัสดีครับ